วันนี้เราจะมาขยายพันธุ์ต้นมอนสเตอร่ากันนะ อันนี้เกดได้มาประมาณปลายปีที่แล้วก็ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วเนาะ แล้วก็เกดได้มาตั้งแต่มันประมาณสามใบ ตอนนี้มันก็งอกขึ้นมา แบบมีอยู่ประมาณ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ใบแล้ว เออ มีเก้าใบแล้ว แล้วก็เนี่ยแหละ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชำกัน แล้วก็ย้ายกระถางให้เขา อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะ ก็เป็นกระถางอันนี้ แล้วก็มีรูตรงนั้นแล้วก็มีเป็นกาบมะพร้าวนะ เกดใช้เป็นมะพร้าวสับละเอียด แล้วก็มีอันนี้มูลไส้เดือน แล้วก็อันนี้มีดเอาไว้ตัดตัดต้นไม้ของเรานะ แล้วก็อันนี้เป็นใบก้ามปูหมักปุ๋ย เดี๋ยวเราก็จะใส่หนึ่งส่วน อันนี้หนึ่งส่วน แล้วก็อันนี้สองส่วน จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาก็เอาอันเนี้ยไปแช่น้ำไว้ก่อน เพราะว่าเหมือนในเนี้ยมันมีสารอะไรก็ไม่รู้อะทำให้ต้นไม้ของเราอะขาดแคลเซียม แต่ว่าเกดก็ไม่ได้ไปแช่น้ำแต่อย่างใด เราจะตัดต้นที่มันมีแบบเป็นรากตรงเนี้ย ไหนเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรากที่พร้อมที่จะย้ายและ แล้วก็เอาไปใส่อีกกระถางหนึ่งได้ โอ้ย เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะตัดตรงนี้เฉียงไปประมาณสี่สิบห้าองศานะ ตัดตรงนี้เฉียงไป อันนี้ก็เป็นที่เราเพิ่งตัดออกมา โอ้ยหัวใจฉันจะสลาย อันนี้เป็น รากของเขา ที่เราเพิ่งตัดไปตรงนี้ก็เดี๋ยวมันก็จะงอกออกมาใหม่ก็ สู้ๆนะน้อง ใบที่ตัดออกมาก็เป็นประมาณนี้สองใบ แล้วก็เดี๋ยวเราเอามาใส่ในกระถางกัน เมื่อกี้คือตัวรากอันนี้มันไม่ได้กลบดินลงไปใช่ปะถ้าเกิดว่าเราฝังเขาลงไปในดินมันก็อาจจะแบบยังปรับตัวไม่ทัน เพราะฉะนั้นเราจะไว้รากเหนือดินแบบนี้นะ ประมาณนี้ อันนี้เราจะได้ดินซุยๆละ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของการดูแลนะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยต้นมอนสเตอร่าเนี่ยปลูกได้ทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้าน แค่เพียงว่าเขาเนี่ยไม่ชอบแดดจัด เพราะฉะนั้นเราเอาเขาไปอยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเท แล้วก็มีโดนแดดรำไรก็พอนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นที่เพียงพอนะ ก็เพื่อความสวยงามเราอาจจะใช้ผ้าชุบน้ำค่ะมาเช็ดตามแบบใบอะไรเงี้ย ก็จะได้ใบที่แบบเขียวชอุ่มสวยงามมากอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของการดูแล ก็สำหรับใครที่อยากจะขยายพันธุ์ต้นมอนสเตอร่าที่มีอยู่แล้วนะ ก็สามารถเอาวิธีนี้ไปทำดูได้นะคะ เป็นวิธีที่ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะคะ สำหรับคลิปนี้เกดต้องไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย